สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อืม
แสบคอ
ทำไม
บ่รู้คือจั่งมันบาด
เอา ชอบน้ำน้องบอยในแบบของเมื่อคืน เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกบอกว่าจะไม่ไลฟ์นะว่าจะบอกให้ทุกคนแบบห้ามไลฟ์เลย ห้ามทำคลิปห้ามไลฟ์ในช่วงที่เราแบบ เราเปื่อย เออ ในช่วงที่คือคือให้มันเป็นส่วนโต แต่ว่ามาคิดดูอีกทีนึงก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้า ทุกคนที่ดูผมติดตามในการทำงานของผมจะรู้ว่า เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เมื่อคืนเนี่ย สิได้เห็นว่า ผมอยู่กับลูกน้องแบบใดพร้อมในวันที่เราอยากให้เขามีความสุข ผมเป็นคนจริงจังเด้ทำอะไรคือจริงจังหมดเลยทั้งเล่นทั้งกินกินก็คือกินเล่นก็คือเล่น อืม ใคร
ยก ถาดแม่
ลูกบ้านทุกคนเห็นอะไรข้างหน้าไหมถาดเด้นั่นเช่นเข้าไปอยู่ตามสบาย อย่างอีกมา บอสแบบเมื่อคืนเป็นเด็กมาก เออ ถ้าไม่ไลฟ์แฟนคลับคงกุ้มหน้าดู เออใช่ไหมครับ ถ้าผมปิดบังไว้ ผมบ่มีอย่างที่สิปิดบังมุเจ้าแล้วล่ะ เออ มันมันขนาดสิ เป็นเรื่องที่ดีเด้ ผมก็คิดว่าเราจริงใจต่อกันเนาะ เออ
ไม่ก็น้อยหรอก ทุกวันนี้มันมันมี
คนไหว้ข่อยก็หอม
เรียก
เขาเอง
ว่าอะไรแบบแดนเซอร์ก็ยังหอมเลย
อืม
สิไปอิหยังเนาะ พู้นเป็นตาว่าแม่นข้อยพี แม่นบ่หมู่เจ้าสิไปว่าหมู่เจ้าสิมาคิดแทนข้อยบ่ได้เดะ <laughs> ข้อยเดะต้องเป็นคนเว้า <laughs> พี่อย่าไปหอมแก้มคนนู้นคนนี้นะ หนูไม่ให้หอม เออ หนูต้องเป็นคนพูด ทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะ หนู จัดการอยู่แล้ว แต่นี่คือหนูเข้าใจนะ เพราะว่าเขาเป็นของเขาแบบนี้อ่ะ
อืม ที่
หนูจะไปเปลี่ยนเขาไม่ได้
เอามันก็เป็นเรื่องที่ดีเราหอมแบบบริสุทธิ์ใจเนาะ
ไม่ ไม่ จริงๆอ่ะ มันดีไม่ดีหนูไม่รู้ แต่ว่าคืออะไรที่เป็นตัวเขาอ่ะ บางทีมันเราเราเปลี่ยนอ่ะ มันยากค่ะ เขาเป็นคนเขาเป็นคนที่ แสดงชอบแสดงออกแบบนี้ แล้วอยู่ดีๆ หนูมาคบกับเขาแล้วหนูไปห้ามเขา อะไรเงี้ย มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่อะค่ะ คือ การที่เราแบบ จะคบกันจะอยู่ด้วยกันอ่ะ มันต้องแบบ มันก็ต้องเข้าใจ เข้าใจในการเป็นตัวของเขาด้วย มันไม่ผิดเลย ไม่เห็นเป็นอะไร
อยากกินนะหมอยซอน่ารักคู่นี้น่ารักขอบคุณ